ไอแบงไม่พ anyway ิ้งมาดีไอนเห็นยหมเองไม่พี่ไม่พี่แบงอ้าวยัง่แบงเราสุดแบงเาสุดสวยเพื่อนไหลไหลได้ไปไหนได้ได้แบงได้หมดอ่ะพี่พี่เจนเรามีโอ้โหแบงมีแบงแบงมีแบงแบงไอที่ตวมีโอ้โอ้ ผมจอดโอ้โหไมแล้อลาวพี่แบงค์มาแล้วแบงค์ไม่ใช่กุ้ยอ่ะนั่งเมย์นั่งหายัวสามเลือเดี๋ยวเดเดี๋ยวม